สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนใช้แอป LoveBeat นะครับ เป็นแอปเอาไว้หาเพื่อนคุยหรือหาแฟนนะครับ เริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับ ผู้ใช้ใหม่จะทำการลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็จะมีให้ยืนยันตัวตนโดยเบอร์โทรศัพท์และรหัส แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวนะครับ จากนั้นเราจะมาทำการเลือกความสนใจนะครับ ว่าเราสนใจอะไรบ้างนะครับ เราจะมาเพิ่มความสนใจนะครับผม ตัวอย่างนี้จะเป็นการเพิ่มหนังจีนนะครับ กดเพิ่มไปแล้วก็เสร็จสิ้นครับผม กลับมาหน้าหลักนะครับ เราจะมาทำการจับคู่นะครับผม ซึ่งทำการแมทชิ่งกับคนที่มีความสนใจคล้ายๆเรานะครับ เราสามารถดูโปรไฟล์คนที่เราแมทได้นะครับ เขาก็จะมีความสนใจที่คล้ายกับเราครับผม แล้วก็จะมีการบอกคะแนนความอัธยาศัยดีด้วยนะครับ ก็สามารถกดแชทคุยได้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน call video ครับผม เมื่อคุยเสร็จนะครับ เราสามารถเล่นเกมทายใจได้นะครับ ซึ่งเป็นของคนที่เราคุยล่าสุดนะครับ นี่เป็นตัวอย่างเกมทายใจนะครับ ก็เป็นคำถามทั่วไปของคนคนนั้นนะครับ เสร็จแล้วจะมีบอกอันดับผู้ทายใจของคนคนนั้นด้วยนะครับ ว่ามีใครทำคะแนนได้สูงสุด แล้วก็จะมีฟังก์ชันกระทู้แนะนำด้วยนะครับผม สามารถกดคลิกได้เลยนะครับ จะมีคนมาตั้งกระทู้ถามตอบได้นะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันคุยกับคนดังหรือไอดอลนะครับผม แต่จำเป็นต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับผม เราก็ทำการสมัครเลยนะครับชำระเงินนะครับผม เราก็จะเป็นสมาชิกแล้วนะครับ แล้วก็สามารถคุยกับคนดังได้แล้วนะครับผม แล้วก็สมาชิกแพลตินัมจะทำอีกอย่างหนึ่งได้นะครับ ก็คือระบุเพศนะครับ ระบุช่วงอายุได้ด้วยเช่นกันนะครับทำการแมทชิ่งเลยนะครับ ก็เจอนะครับผม จะมีให้คะแนนด้วยนะครับผม หลังจากที่เราเริ่มพูดคุยไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแอป LoveBeat ขอบคุณครับ